ขณะเดียวกันนะคะคณะทูตจาก 12 ประเทศนะคะที่เดินทางในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมโกตาบารูค่ะซึ่งเป็นร่องรอยประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นภายใต้วิถีสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ คณะทูตนะคะจากประเทศโลกมุสลิมนะคะก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมโกตาบารูอยู่ที่บ้านดาโตะมูลิยออำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะปัจจุบันเป็นหนึ่งในสถานที่ในการศึกษาดูงานบำรุงศิลปะจารีตประเพณีและวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่นก่อตั้งโดยนายต่วนอับดุลเลาดาโอมาริยออดีตสมาชิกวุฒิสภาและนางซัมซีเยาะดาโอมาริยอเปิดเป็นทางการค่ะเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2561 ให้เป็นแหล่งเรียนรู้และก็แหล่งท่องเที่ยวทางนวัตวิถีประวัติศาสตร์และยังเป็นศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นแห่งใหม่ในพื้นที่โกตาบารูรามันซึ่งเป็นเมืองเก่าทางประวัติศาสตร์ สำหรับพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมโกตาบารูนะคะอาศัยพื้นที่ภายในบ้านดาโอมูลิยอตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลา ภายในจัดแสดงมุมเรียนรู้วิถีชีวิตและก็วัตถุโบราณต่างๆแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆได้แก่เรือนต่วนจรุนิหลวงศรีราชาบดินทร์แล้วก็ยังเป็นเรือนรับรองแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะพิพิธภัณฑ์ศาลาลงซันเป็นมุมเรียนรู้ครัวจำลองแบบวิถีดั้งเดิมศาลาซูงาโตนิค่ะที่เป็นมุมจัดแสดงวัตถุพื้นบ้านในท้องเรือนของพื้นที่โกตารามัยแล้วก็เป็นมุมเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของเมืองโกตาบารูส่วนรัตนภักดีค่ะเป็นมุมเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ของเมืองเก่าอีกทั้งนะคะในปัจจุบันก็ยังมีการจัดแสดงโบราณวัตถุภาพถ่ายเอกสารเก่าภาพวาดและก็ของจำลองโดยมุ่งเน้นให้เยาวชนในท้องถิ่นเห็นถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์และก็ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งที่ดีงามในท้องถิ่นนะคะ โดยทางคณะทูตได้มีการแบ่งกลุ่มออกเป็น2กลุ่มนะคะเข้าเยี่ยมชมและก็ศึกษาเรียนรู้เรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นได้แก่เรือพายเก่าแก่ขนาดเล็กของชาวบ้านในรามันในอดีตที่อยู่ตามลุ่มแม่น้ำสายบุรีจุดเด่นนะคะอยู่ที่ส่วนปลายของเรือมีปีกไม้สามเหลี่ยมแกะสลักลายดอกมาลายูลังกาสุกะหรือครกตำข้าวโบราณที่ทำจากส่วนลำต้นของไม้เนื้อแข็งขนาดใหญ่ นำมาถักด้วยขวานค่ะแล้วก็เกลาเป็นรูปทรงกลมขุดเป็นหลุมด้านบนเวลาตำก็จะใช้ไม้ยาวตำแขวนนะคะประดับอัญมณีโกตาบารูเนื่องจากโกตาบารูถือเป็นแหล่งผลิตแหวนอัญมณีที่มีชื่อเสียงของเมืองรามันนะคะในอดีตมีช่างฝีมือนะคะที่ดีในท้องถิ่นและก็ยังเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของในท้องที่นอกจากนี้นะคะก็ยังมีภาพถ่ายเก่าของโกตาบารูเช่นภาพถ่ายวิถีชีวิตท้องถิ่นของผู้หญิงในโกตาบารูภาพงานบริจาคหาทุนสร้างมัสยิดดารุสลามภาพชุมชนบ้านโคโกตาบารูเป็นต้นค่ะโดยทางด้านของคณะทูตยังได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ภายใต้วิถีสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีทั้งพุทธมุสลิมอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ